ສະບາຍດີ ຂໍຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປາດັບດິນຈະພາໄປເບິ່ງ ວິດີໂອນີ້ປາດັບດິນຈະພາທຸກຄົນໄປຍ່າງເລາະເບິ່ງບັນຍากาศที่ตลาดเมืองซำ หรือว่าตลาดเมืองซำเหนือ เทศบาลแขวงหัวพันเนาะ ซึ่งวิดีโอนี้ปาดับดินได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ช่วงที่ปาดับดินเดินทางมานี่เป็นช่วงฤดูหนาวนะทุกคน อากาศก็จะหนาวตลอดหมดมื้อเลย ก็จะเป็นจังไดนั้นก็ไปติดตามเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดเมืองซำเหนือแห่งนี้ทุกคน ว่าจะเป็นจังไดไปติดตามชมพร้อมๆกันเด้อ
อยู่บนเห็นหลังคานี่จะเป็นตลาดเมืองซำหนึ่ง แล้วก็เห็นเป็นหลังคาต่อไปหั่นก็เป็นตลาด อ๋อ อันนี้ท่านจะเป็นตลาดขายเครื่องขายเป็นพวกคำขายเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะ ตลาดที่ที่เห็นอยู่บนนี้ ส่วนถัดไปหั่นจะเป็นตลาดสด แล้วก็มีตลาดอีหยังคามุมไม้สิวะที่เป็นหลังคาสีเขียวเอ่อสีขาวๆอยู่พุ่นก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่ง ก็ถามคนในเมืองนี้เขาจะว่าเมืองนี้จะมีจะมีประมาณ สามสี่ ตลาดแต่ว่าบริเวณแถวด้านหน้านี่จะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งนี้ อยู่แคมทางนี่มีเพิ่นขายเครื่องหนาว จะเป็นโซ่งนุ่งนอนบ่เป็นเสื้อไว้นุ่งนอนหรือว่าเสื้อกันหนาวอย่างไรซี้นะเนาะเขาจะมาปูสาดขายอยู่นี่เอามีคนมาซื้อหลายอยู่เด้ออีก สองสามมื้อข้างหน้านี้อากาศน่าจะหนาวขึ้นไปอีก อันนี้น่าเป็นผ้าเสื่อนะผ้าเสื่อใหญ่อยู่เลย มีขายฮอตกระเป๋านี่ว่าเขาเจ้าขายมะเกี้ยงมะกะลายมะเกี้ยงซำเหนือนะที่เห็นเหลืองๆนี่คือมะเกี้ยง อยู่บริเวณอ่าเครื่องกลางสองตลาดนี่เนาะอันนี้เป็นตลาดสด อันนี้เป็นตลาดขายเครื่องนุ่งนี่อยู่ข้างกลางนี่จะมีขายหมากไม้อย่างเช่นมะเกี้ยงนะมะเกี้ยงซำเหนือก็ลองซื้อไปกินแล้วก็หวานอยู่นะมีมะเกี้ยงมีขายกล้วยนะอ๋อมะเกี้ยงมะกะลาอันนี้มากระทันนะมากระทันอ่ามีมะกล้วยมากไม้มะกะลาบรรยากาศดีดี มันอันนี้นะบ้านปาตาดินเอิ้นว่ามันอ่อนเนาะ มันอ่อนขายเป็นพวกมากไม้เป็นอย่าง อยู่ข้างๆนี่อ้อมตลาดนี่ขายเครื่องลักษณะแบบนี้หมดเลยแล้วก็เครื่องกลางตลาดนี่เขาจะมีขายเป็นพวกซีนพวกผักด้วยกันแล้วก็ขายเป็น อ่า อาหารซุก นี่เป็นในตลาดเดี๋ยวจะไปเบิ่งมักข้อ ปลาอย่างโอ้โห ปลาน้ำของสิ นี่มักข้อเขาเจ้าขายดีดีได้คนซื้อว่ากันหลาย เอาไปหมก เราจะซื้อ ปิ้งปลาแล้วก็ข้าวเหนียวไปกินอยู่เฮือนผักในกินอยู่โรงแรม
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ฮ้อนธรรมดา มันจะไม่พ้นหมอ
สาวพันสาวพัน
ประมาณนี้
เราจะซื้อแนวไปกินอยู่เฮือนผักอายุโรงแรมอ่ะ ขอบใจเดี๋ยวพวกเราจะพา ไปเลาะอีกฟากหนึ่งของตลาดละทางเบื้องพังพุ่นท่านจะมีเป็นตลาดที่เขาเจ้าขายผักขายอย่างคึกคืนคึกคืนอยู่ใดตอนแรงๆนะ มีคนมาหลายหลายรถจักรเต็มเลย ครับ ซีนซีนแห้ง อันนี้เป็นมักแคนได้ทุกคนอยู่ทางที่น่ะเขาเจ้าขายมักแคนมักหลาย แล้วเวลาเขาเจ้าเฮ็ดอาหารน่ะเฮ็ดมกเฮ็ดอหย่างเขาเจ้าก็ใส่มักแคนหมดเลยได้ ส่วนสีออกสีแดงๆจะเป็นมักพดเนาะ มักพดส้มส้มส้ม <laughs> กินแทนส้มอย่างซี่เนาะ นอกขมจะใส่กับขายมักหลายอยู่เมืองนี่นะต้องมีนอกขมหลายอีหลี นอกขมกำลังแซ่บช่วงนี้นะอีกจักหน่อยมันสิ สูงขึ้นมาแล้วมันสิอันนั้นเลยมันสิขม ตอนนี้กำลังแซ่บ อีกเบื้องหนึ่งของตลาดก็จะประมาณนี้ ขายหน่อไม้ว่ากันหลาย อากาศนี่แกงแซ่บ ขายพวกผักพวกมีนะ ก็เบื้องฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้อะทุกคน อยู่ด้านในเพิ่นก็มีขายเป็นพวกผักพวกมีเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าขายทางนอกนี้จะหลายกว่า ทางในนั้นจะขายผสมผสานเนาะ มีทั้งพวกผักพวกมีพวกของปรุง พวกอาหารสุกอย่างก็มีขายอยู่ด้านในตลาด ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซำเหนือแห่งนี้ อันโซนที่น่าสนใจก็จะเป็นโซนที่อันอ้อมรอบตลาดนี่นะ เขาเจ้าจะขายเป็นแนวที่แบบแปลกๆอย่างนี้นะ มีปลา นี่อันนี้ อันนั้นว่าควกอันนั้นนะอีบุมบ้านเฮาอะไรอีบุมอ่ะ
อืม
<laughs> เลยเอามาพักอยู่เฮือนพักนะบ่มีบอนเฮ็ดกิน <laughs>
บ่มีบ่แกง
บ่มีบอนเฮ็ด <laughs> บ่มีบอนเฮ็ดนะ
แกง
เดี๋ยวพวกเราจะซื้อมาข้อบายๆ ตอนเช้านี้ซื้อบายๆมักแซ่บๆมักมันๆ
รุ่นตอนแรงมันบ่
<laughs> ตอนเช้ากินแซ่บติดใจ ตอนแลงซื้อไปซื้อกินอีก
คือกันที่หลัง
เอาอันเดียว ทงเดียว คือกันละติวะ เราเฮ็ดหม้อเดียวกันนะมาแบ่ง
อ๋อปลาซิว
พอละพอแล้ววะ
ไปไป ป่าซื้อข้าว
เป็นกลางมันก็มีเขาเจ้ามกขายได้วะอันนี้ มีวะ บ่มีวะ
ยำเลยเอจัง
อ่า เอาเลยอยากกินแต่ว่าบ่มีบอนเฮ็ด <laughs>
อ่อนถ้าแต่อ่อนอบอบอ่อน
อ่า มันน่าจะซื้อหมกแล้ว เป็นอะไรแซ่บอยู่วะ อ้อมรอบตลาดก็จะขายประมาณนี้ เดี๋ยวจะเป็นตอนไหนนั่นตอนเช้าจะลองพาทุกคนมาย่างลองเบิ่งว่าตอนเช้ากับตอนแลงตอนใดจะคึกคื้นกว่ากันนะ วันนี้ตอนแลงอาจจะคึกคื้นกว่าเพราะว่าเมืองนี้มันหนาวนะหนาวตอนเช้าคนก็บ่อยากออกมานะก็อาจจะมาซื้อไว้ตอนแลงเลยตอนเช้าก็บ่ต้องออกมาสินะเนี่ยเริ่มมีลมหนาวมาแล้วตอนแลง <laughs> หนาวมาวืดๆเลยอ่ะ
เออไอ้นั่นเดี๋ยวล่ะ
ทุกคนก็จะประมาณนี้นะอ้อมไปฮอนท่านก็จะเป็นทางด้านหน้าที่พวกเราถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันแล้วบรรยากาศดีดีตลาดทางนี้ก็สำหรับคลิปนี้ปฐดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอันนี้ก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่เมืองซำเหนือเทศบาลแขวงหัวพันนะหรือว่าจะเอิ้นว่าตลาดเมืองซำหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ปฐดินจะลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี